สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกะเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร ก็สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิง อันบรรยากาศที่ เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับมาเอาหญ้าไปเฮ็ดพันธุ์นะครับเด้อ ครับครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆโอกาสหน้าจังพ้อกัน เมื่อน้ำกันทั้งนี่ละไปกลับรถนี่ละน้ำเพิ่นนี่ละ กลับไปน้ำเพิ่นนี่ ครับไปไปโชคดีโชคดีเดี๋ยวรอเจ้าใหม่มา อ่าอ่าอ่า
แล้วเราพ่อหญ้าแนวเฮานี่บ่ครับ
นี่อย่างนี้ห้องนี่แหละ
เนี่ย
ครับครับครับ ครับขอบ
น้ำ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 อ่า
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
จังว่าลุงย่าว่าไปไปแววหญ้าแนวน้ำพอเฮาว่าซั่น
<laughs> บ่ เออเออ
สิพาไปว่าซั่น
นี่แหละนี่แหละ
ยากซั่นเนาะ
เขาเจ้าก็เอาไปเมื่อกี้นี่สองสองขั้นแล้ว
เออ
อืม
ก็บ่ได้ก็เป็นพัน ปล่อยกินกับบ่ย้านแล้วว่าแบบ
ปล่อยกินก็ได้ปล่อยเลยเขาเขาเขาจะ
หญ้านี่ เหยียบหยังก็บ่ตายแล้วว่า
ขอให้เขา เขาปลูกให้มันติดซะก่อน ปลูกไหมอย่าเขาปล่อยปลูกปลูกให้มันติดแล้วก็เขาปล่อยลง ปล่อยได้แต่ว่าหญ้าหน้าฝนมันต้องปล่อยเขาก็ให้มันขึ้น พอมันสิไปเหยียบลงใส่ตมมันก็บ่กินดอก
อยากจะตบมันก็
คือไถเป็นเทือกคือตกกาเนี่ยแล้วก็เอาไปว่านตรงมีน้ำเป็นตมนั่นแล้วก็ว่านข้างไว้แล้วเอาไม้ลูบให้มันติดตบตม แล้ววิธีหนึ่งวิธีสองก็คือ
อ่า
เขาไถดินแห้งๆแบบนี้ดินซุ่มๆนี่แหละแล้วก็ปั้น
ปั้นแห้ง
ปั้นแห้งแล้วก็เอาท่อนพันธุ์ไปว่าน
วาน
ว่านแล้วก็ปั้นอีกรอบสอง
ปั้นกบเลย อ๋อปั้น
ปั้นกบ
ปั้นอีกรอบสอง
ครับแล้วก็พ่มน้ำไปเรื่อยๆบัน
แล้วก็พ่มน้ำไปเรื่อย
ครับนี่วิธีสองมีสองวิธีการปลูก
อ๋อ
ยังไง
อันไหนติดดีป่ะไง
การเป็นน้ำติดดีกว่า แต่ว่าเขาต้องขึ้นกับสถานการณ์เขานะ
อ๋อเดี๋ยวนี้มันไม่นานแล้วมันต้องฉีดมันต้องสูบไป
เออเขาต้อง คง
เดี๋ยว
แสดงว่าหมู่เฮาสิมาหลายเด้มัวกว่า
หลายหลาย
ไปกินข้าวง่ายกว่าเด้อเจ้านี่เด้อ
แมนแมนยังบ่เครื่องนี่นี่นะ มันเป็นย่ำฝนย่ำแรงไปปลูกเฮ็ดแนวก่อน
อ่า
จะไปขยายเอาหน้าฝนพุ่น เพราะว่าให้บ่ให้ช่วงนี้เพิ่นสิเบิดบาทนี่มันเพิ่นสินานได้
ตักน้อยตัดให้งัวกินในน้ำเลย
สิรอมาโลด เออเขาจะเอาก่อน
มีเขาแล้วเขาก็ไปแบะเอาโลดแล้วเขามีเคียงแบะอยู่เนาะ
เออเขาจะเอาตัดไว้ก็ไปแบกกันโลดแล้ว
บ่เอาเครื่องไปตัดเอา
บ่
บ่เพิ่งเพิ่นดอก
โอ้
เพิ่นสิบอกอยู่ดอกว่าหมองนี่หมองนี่เด้อของผมบัดมาพ่อยามเคียงตายแล้วมึงนึงได้สอมเนี่ยนะโอ้ยพ่อไม่งามเนี่ยพ่อไปลูกคนทั้งว่าอยู่
อัน
เห็นไหมตั้งหลายคนอยู่ขึ้นมา
เออ
ยันตะบนได้ลงยูทูบเพิ่นสิลงให้อยู่ดอกยูทูบ
เออครับครับไปไปโชคดีโชคดีโชคดี
ครับ
โชคดีโชคดีฮะ
มันสิลงให้อยู่ยูทูบ
วิมลเพื่อนคนทำเกษตรซื้อนั่นซื้อซื้อช่องนั่นเข้าไปโลดเข้าไปกดติดตามซอยแน่
ลาเมียได้พอ
ครับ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 
คนละแก้วเขาแล้วลูกที่มาอีดี
มามาหากันเห็นบ่
ลงสีล่ำสีแกมาเลยเนี่ยไว้แต่ให้ซุ่มไทยอุดรก็น่ามาตอน
บ่ ครับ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 มามา
ที่ไปปลูกน้ำให้หน้าเพชรเป็นเงาเป็นเงานะ
แมนแมนแมนมาหากับพ่อได้ยีดอกฮอดนั่น
พ่อเพื่อนเลี้ยงไหนให้ปรึกษาได้เวิดที่พออยู่นี่
ครับแมนโทรมาเม่นมาใต้คลิปก็ได้ถามมาโทษ
ว่า อย่างที่เบิด
ถามมาใต้คลิปเม่นเม่นให้ <laughs> เม่นมาโลดเดี๋ยวสิตอบให้
เนี่ยนะครับแล้ว
ครับครับไปโชคดีโชคโชคดีโชคดี
ขอบคุณหลายๆครับพ่อเฮา
เอาแม่นเบิดบ่คะนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี <laughs> ครับครับสวัสดีเมื่อหลายเจ้าแล้วมาแต่เช้าคุณเออ ใช้ได้ทีมงาน
นี่แหละทีมงาน
บ่
เฮ็ดจังได๋มีอยู่บ่คะอันเพราะว่าหนูก็อยากให้เพิ่นอันอันอัน อันจ้างเพิ่นย่อขึ้นนะซุมหนู
โอ้ผู้ตัดได้บัตรนี่
บ่มีแล้ว เออ
เดี๋ยวจะติดเดี๋ยวติดต่อพนักงานให้
นี่ล่ะติดต่อ
เดี๋ยวใจเย็นๆ
ติดต่อหาแต่นี่แหละต้นผึ้ง
<laughs> ต้นเผิงซื้อว่าสวยบ่แม่นบ่โอ้ได้ยินแต่เมียว่า คนซื้อว่าสวยมันโทรมาว่าสิมาเอาหญ้านำมาสั่น
จ้า
นี่เนาะคนซื้อว่าสวย
นี่ละสวยคือกันเลย
สวยสมชื่ออยู่สั่น <laughs>
ยิ้มเลย ต้องมีคนตัดให้บ่
เออก็อันเขาเจ้ามาตัดเอง ถ้าว่ามีทีมงานก็จะต้องหาแรงงานเขาเจ้าแถวนี้ละ
เออหาให้หนูแหน่
เออเดี๋ยวบ่ยากเดี๋ยวบอก
บ่รู้จักบ้านนี่แล้วเห็นบ่เห็นป้ายบ่บ้านเนาะ ไม่เห็นป้ายโรงเรียนอะไรอย่างนี้หัวเจ้าบ้านดาราจะได้หาเอาชื่อจัก
โอ้ ก็ยังบอกว่าทางซีเลนสร้างใหม่เด้อว่าซั่น
หมอผู้ติดตามเพจแม่นป้า
โอ้ผู้หญิงเป็นผู้เบิ่งผู้มาเป็นผู้ชาย
เพิ่นบ่ได้มานำ
<laughs> เออ เพิ่นบ่ให้รายละเอียด
คอยน่ะมีอยู่เพจ
บ่
เบิ่งแต่งัวเบิ่งแต่ราคางัว
โอ้เบิ่งแต่
บ่ได้เบิ่งเบิ่งหญ้า
บ่ได้เบิ่งหญ้า
ให้คอยซ่านี่บัดนี้
เอาเลยเอาเลยกองนั้นก็เอาเลยพ่อเอาได้
คอยเอาอันนี้ละ บ่เอาตัวนี้มันสิเต็มแล้วนี่
เออ ไอผมอยู่ไปห้องรถก็ยกเอาน้ำผมก็ได้บ่ยาก
บ่
พ่อใหญ่เลี้ยงงัวบ่หรือเลี้ยงควาย
ไปเลี้ยงงัว
โอ้งัวบ่มีควายเนาะมีแต่งัว
บ่ เฮ้ยปลูกนี่ปลูกจังได
ปลูกยังบ่เคยเห็นวิธีปลูกเทียบบ่
อ่า
เคยเคยเคยปลูกเคยปลูกอยู่แต่มันบ่เกิดบ่
ปลูกแล้วมันบ่ประสบความสำเร็จ
โอ้มัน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 ด้วยเหตุอีหยัง
อันอันนี้นะบ่
เออที่ไปปลูกที่แล้ว
เพราะว่ามันปลูกแล้วมันมันมันรู้สึกว่ามันบ่เกิดปานใดน่ะ
โอ้
มันเกิดก็มันยังไม่แย้มห่างๆอ่ะน่ะ
หญ้า
ก็เลยก็เลยหิ้งไปเลย
หญ้าตัวนี้เขาจะไปใจฮ้อนบ่ได้ระยะแรกนี่
บ่
มันสิเป็นจังซั่น
เออ
เขาปลูกไปมันสิมีหญ้าธรรมชาติปนอยู่เด้แล้วเขาต้องตัดพยายามต้องตัด
อ๋อ พยายามต้องตัดแม่นบ่
ตัดตัดตัดไหลออกมาให้งัวกินแล้วมันจะขึ้นมาใหม่มันตัดเรื่อยๆ
อะไรหนู บัดนี้มันเกิดขึ้นมามันก็จักแม่นเว้าง่ายประสบการณ์มันก็ยังบ่มีเนาะมันก็คือกันกับแบบหญ้าธรรมชาตินะ
อ
จักืมันหญ้าแพงโกลาหรือมันหญ้าธรรมชาติเราก็
ม โอ้เบิ่ง เบิ่งบ่ออก
เบิ่งบ่ออกเรื่องของเรื่องน่ะก็เลยปล่อยเลยตามเลย <laughs> มันก็เลย
เบิ่งบ่ออกโอ้เบิ่งเบิ่งบ่ออก แม่นแม่นแม่น
จั่งใดน่ะนะ
ถ้าเฮาบ่เข้าใจมันก็มันก็ปลูกยากคือเนเปียนี่ ลางคนมาเห็นหญ้าผมงามๆเอาไปปลูกเบิ่งก็บ่งาม
ค่ะ แม่น
เพราะว่าบ่บ่มีความเข้าใจ
เพราะว่าไม่มีความรู้ด้านนี้
เออนั่นล่ะเออ
บ่แม่นว่า ก็เลยคิดว่าป๊าดบาดนี้ จะลองทำใหม่อีกครั้งให้มันเป็นระบบ
เออลองลองลองเบิ่ง
นะมันจะเป็นลักษณะใด
ลองเบิ่ง บ่ยากบ่ยากง่ายๆปลูกหญ้าง่ายที่สุด
หั้นแหละสิลองเบิ่งว่า
ถ้าให้มันง่ายที่สุดนี่คือปลูกหน้าฝน
อ๋อ
แต่ว่าปลูกหน้านี้ก็ยากยากยากแน่นอนคือเฮาได้ดูแลต้องดูแลมัน
เราก็ต้องได้ใช้น้ำ
ใส่น้ำ
สูบเข้าเลยบ่ค่ะจะสูบเข้าแบบว่าทำเป็นแปลงน้อยๆคือแปลงผักเราบ่หรือยังไง
บ่ ถ้าเฮามีทุนหลายก็ใช้สปริงเกอร์ก็ก็ง่าย
อืม
ถ้ามีทุนหลาย
แต่ว่าเอาไปทำพันธุ์มันนี่ต้องเฮ็ดแบบว่า
เฮาตีแปลงไว้จักหน่อยหรือจักงานแล้วก็เฮาก็เดินสายสปริงเกอร์เข้าไปเฮาไถแม่นบ่ล่ะที่แรกเฮาไถไถแล้วก็ปั่น ปั่นดินเปียกๆนี่ล่ะปั่นแล้วก็เอาท่อนพันธุ์ไปหว่านหว่านในทั่ว
จ้ะ
หว่านในทั่วแล้วก็แล้วก็ปั่นอีกรอบนึง
เอารถไถไปหยังปั่น
รถไถรถไถที่มีลอตเตอรี่รถไถใหญ่นะ
อ๋อเอาไปเหยียบมันเลยบ่บ่แม่นเราเอาย่ำๆๆๆบ่ค่ะ
บ่อยปั่นมันมีเครื่องปั่นอยู่เห็นบ่เครื่องปั่นนั่นน่ะ
อ๋อมันไม่ตายบ่
บ่ ปั่นเลย
แล้วเนาะหนูก็ปลูกหนูเพิ่นเอามือเอาตีนนี่ไปย่ำเอาอันลูกมันแฮ่งบอกให้เอาอันนั้นตับๆๆๆเอาโอ๊ยเป็นตาเมื่อยแท้เนาะ
บ่ บ่ถ้าถ้าเฮาถ้าเฮาปลูกน้ำน่ะแม่นอยู่ปลูกแบบเป็นน้ำนั่น
อ๋อ
แล้วเอาไปหว่านใส่น้ำมันบ่ล่ะก็แช่น้ำไว้เจ็ดมื้อยังปิ้งน้ำออก
อ๋อ
ถ้าเฮาให้น้ำหลายสูบน้ำก็ได้มันง่ายปลูกแบบน้ำก็ได้มันสิง่ายกว่ากัน
อ๋อเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่สิติดเลยแม่นบ่
ติด เฮามีจักงานหนึ่งบ่เฮาสูบน้ำใส่ให้น้ำขึ้นประมาณจักห้าเซนถึงสิบเซน ปั่นเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ไร่นาหนูน่ะมันมีน้ำอยู่เพียงพี้
โอ้ยได้แล้วพอเหมาะ
พอดีแต่ว่า
เออเหมาะเหมาะ
โอ๊ยหลงหมด
<laughs>
ขับกายไป
บ่ โอ้มาทางไหนครับ
มาทางกันกระบอกวลิตค่ะ
ครับสวัสดีครับ โอ้ครับครับครับ อันหนาเด้
แล้วมันก็ขึ้นมาอีบ่
ครับขึ้นให้เด่นนี่ก็แล้วขึ้นนี่ มันเบิดดอกผมแจกคนไปสามรอบแล้วยังขึ้นคือเก่าอยู่ <laughs> มาเบิดหยามาเบิดจักเที่ย
เลี้ยงซื่อๆเลี้ยงส้ม
เออเลี้ยงส้ม
คือเขาเลี้ยงหมานี่แหละ
โอ้จักโตพญายงัวอยู่บ้าน
ว่าโอ้ยก็บ่หลายดอก บางสิบบางอันนี้นี่
โอ้ยสิบมันบ่หลายจังได๋
สิบมันหลายแล้ว
สิบแล้วมันหลายแล้วนะเอาเลี้ยงผู้เดียว
เออมันคือ
คือไหวพ่อใหญ่
มันมันบ่คืองัวไทบ้านไทเมืองบ่ได้งัวข่อย
โอ้เรียกจังไดเว้าสู่ลูกหลานฟังแหน่
งัวมันฉลาดกว่าคนมันรู้จักภาษาข่อยอยู่
โอ้บอกเอา
อืมแต่ข่อยบ่รู้จักภาษามันซื่อๆยามมาสามโมงก็แล่นไปฮับมันแล้วก็
แมน
ยามสามโมงก็ไปส่งไปส่งมาแล้วก็มาจังซี่แหละ
เขาเกี่ยวหญ้าให้บ่หรือเอาไปส่งไปแก่ไปส่ง
อ๋ออันยานี่ ยานี่เฉพาะยาตัดไปเหย้ามันเข้าคอกในเฮือนซื่อ
โอ้มันเป็นงัวปล่อย
นะ
ปล่อยไว้บ่
กับปล่อยอยู่มันผูกบ่ได้ผูกมันผูกก็ตายงัวข่อยนั่นน่ะ
เอาที่หลายเนาะมันมาพ่อใหญ่
บ่เลี้ยวบ่กวางเท่านี้ซ้ำยางกับยางคืนแล้วก็มีหญ้ามันก็ไปก็ก็อาศัยว่า
เอ้า มันกินหยังมันกินหยังสั่น
เอาก็สนามโรงเรียนข่อยว่าเด้หกสิบเจ็ดสิบไร่ข่อยละตัดให้มันกินนั่นน่ะ
โอ้
อืม
มีมันมีหม่องมันมีหม่อง
จากคอกนี่
มันมีหม่องตัดอยู่
บอกบาดย่ำเข้าคอกย่ำมือแรงเนี่ยมันแล่นมาแต่ฝุ่นแซงเอาเจ้าของ
บ่
ง่วง
นึกว่ามันสามสิบตัว
อ๋อ
ครับครับครับ
เดี๋ยว งัวอ้วนจะอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์งัวอ้วนเดี๋ยวสิมาหาพ่อไปกินต้มไก่
ครับ แมนแมนแมนครับครับครับ
ไปปล่อยให้นะเพราะว่ามันบอกไกลมันนี่
ครับครับครับ
เออเดี๋ยวจะให้พ่อปล่อยให้
ครับครับครับบ่ยากคันครับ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 
เมื่อได้
ไปไปไป สวัสดีครับมาแต่ใส่นอกพ่อใหญ่
มาแต่สกุลครับ
โอ้สกลนคร บ่
ทางขึ้นตำหนัก
บ่เฮ็ดจังได๋คือฮู้
บ้านดงเขา
เขาก็ได้ยินอัน มือขึ้นว่านเนี่ยบ่
บ่
อัน ที่
เบิ่งในคลิปบ่
ครับเบิ่งในคลิป
โอ้ ครับลงขึ้นบ้านนี่ล่ะแต่ว่าผมก็ ให้ไปหลายรอบแล้วคือรอบเป็นรอบสุดท้าย สามรอบแล้วผมให้มาเนี่ยแต่รอบสุดท้ายเพราะว่าต่อไปมันสิบ่มีอีกแล้ว
เขาก็เห็นคนมาเอาอยู่
ครับแมนแมน
ก็เบิ่งประจำละ
ครับครับครับขอบคุณได้หลาย <laughs> อ๋อเอาเครื่องเข้าไปตัดทั้งใต้พุ่นละครับ
ครับครับครับ
แมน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  เขามันก็เฮ็ดได้แล้วง่วงลงกล้วยนั่น
ได้แย่งมัน
เออแง่งเอาเนาะ
งัวไก่ตี
โอ้แต่ว่าเขาอย่าเลี้ยงเอาไปตีกัน
พันสองพันอยู่
มันไปตีกันบ่ไหวดอกเลี้ยงงัวนี่ล่ะแนวมันนั่นบ่ได้ ทรมานสัตว์เนาะ
เลี้ยงงัวเลี้ยงปลาใน
เออเฮ็ดไปน้ำหัวน้ำสวนน้ำงัวไปนี่แหละน้ำไห้น้ำหน้าไปนี่ ผู้เฒ่ามันก็เฮ็ดได้เลี้ยงงัวนั่น ผู้ละตัวสองตัว
มีแปลงยาแล้วมันก็
เออ
ได้ยาก
จังว่า
เนาะ
หาไปปลูกนี่
มันยากน้ำยานี่เนาะ
คู่มือนี่เล่มคันแท้นี่ว่าเกี่ยงพ่อปะยังนี่รอบที่สามแล้วนี่
เออ <laughs> มันก็ได้เพราะทำความสะอาดนี่แหล้วเนาะมีหันบ่มีงัวก็ตัดถิ่มได้บัดนี่
ตัดถิ่มซื้อ เสียน้ำมันคือเขา
อ๋ออันนี้ตัดให้งัวกินก็ได้น้ำงัวพี่
เออ
ได้ขี่ใส่หน้าพร้อม
ใส่ขี่ใส่หน้าใส่ต้นไม้
มันได้หลายอย่างอยู่ เอาก็เฮ็ดไปนั่นละใครก็เฮาอยู่ซื่อ
เพราะมันเกือบแจ้งคุณบอก เออ
แม่นแม่นเจ้าเดียวก็แม่นยิ่งเมื่อกี้เนี่ยบ่
อ๋อครับบ้านสว่างครับ
โอ้สว่างนึงอ่ะมันโทรมาแม่นยิ่งแม่เสียแม่นยิ่งแซวๆอยู่ บ่แม่นเนาะนี่เนาะคนละเจ้าเนาะ
สว่างที่โทรมาเมื่อเช้าครับ
โอ้อันนี้มาแต่สว่าง
ครับผม
สว่างแดนดิน มีอุปกรณ์มาบ่ล่ะมีเครื่องบ่
ได้ยังมาอยู่ครับ
ครับครับครับมากับพี่แล้วแล้วมาพี่แล้ว
แห้งหลาย
ขี่งัวใส่คักๆแล้ว
อันหญ้านะ เป็นไงนะ
ครับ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  นี่ละเอาแถวนี่ละ ใส่ละรถอยู่ใส่ใส่รถ
รถกำลังมาสวัสดีค่ะ
บ่สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ มานับกันหลายคนอยู่บ่
มาสามคนนะพ่อให้ลูกพามา
มาแต่ใส่ มาแต่ใส่ล่ะ
สว่างนี่
โอ้สว่าง
จ้ะ
อ๋อมาบ่ทันหมู่มื้อเช้าก็สว่างบ่มื้อเช้าจูหนึงเมื่อล่ะ สว่าง รถอยู่ข้างนอกคุณบ่
นี่แหละรถกำลังสีเดียวมาเอา
เออ
ที่ยางมา
เนี่ย คือบ่เอารถมานำ
เอารถมาเลยนั่ง
หรือมาบ่ได้บ่ สวัสดีครับ
โอ้ยเห็น
มาแต่ใส่นอ
มาใกล้ๆนี่ผมน่ะ
บ่
ครับ โอ้ย
เขามาหลายคนแล้วเขาจนเมื่อหมดแล้ว
เอา เอาไปปลูกใส่ให้หน้าดอก
โอ้
ไอ้ ไรนึงนี่
ได้ได้เครื่องมาอยู่บ่
มาเอามาอยู่ครับ
ครับครับครับไปแล้วน้ำมูเขาไปละ
ที่ว่าสิเฮ็ดล็อกไว้แล้ว
บ่ ครับสวัสดีครับครับครับ
ไปตัวมันพอแล้วดิ
อืมคุณพ่อก็ครับ
ไม่แต่พี่น้องทั้งอื่น
อ่าเออแป้งปั่นกันไปหลายๆคนเอา
ได้คนรายงานเดี๋ยวผมทักหานะพ่อเด้อ
ครับไป ครับครับมามีหยังกับอันวิดีโอส่งมาโลด
ครับครับ
อันจะขายงัวละบอกมาโลดเด้อส่งมาให้โลดได้สิลงคลิปให้ ไปไป
อันนี้เอารถที่ขึ้นมาที่
มาแต่ทางไหนเนาะเนาะ สวัสดีครับ
เดี๋ยวดอนไว้ครับ
บ่เดินเออเดินไหวโทรมาเนาะใช้อุปกรณ์มาจากคนล่ะ
มาผู้เดียวครับ
มีเครื่องอุปกรณ์บ่ล่ะเออมีก็เพิ่นออกกับเขาแทนเพิ่นโลด
แต่ว่ามากับเมียมาแต่ว่าเมียบ่ลงจากรถ
บ่เมียย่านถึกแดด
เดี๋ยวเข้าหลานอีกคุณน่ะ
โอ้มีหลานหน่อยอยู่เนาะเอาบ่เป็นหยังเอาออกก็ได้ดอกผู้ชาย มามามาย่ามใดมาได้เบิดมือมือนี่
มาไหนมาได้เบิดมือ
เบิดมือมือนี่ มาโลดมาเอาเบิดมือ
เมื่อก่อนอาจจะลงขึ้นกัน เอาปลานี่คุ้ม
เหยียบเอาเหยียบเอา
เอามีเสื้อเขามีอยู่ห้องยากระสอบเรื่องนังปกอีกรอบนึง แม่มือที่แรกเนาะ
ไม่บ่แห้ง
มันไม่บอกว่าจะจงเลยนะ เปิดยูทูบไป
สวัสดีครับ
ทุ่งฝนครับผม
ทุ่งฝน
ครับผมทุ่งฝนอุดร
อุดรเนาะอุดรโอ้ได้เครื่องมาบ่
ได้มาครับ
ครับครับนี่ละมากอะอันน้ำมูลพุ่นนี่ละ
เอาเอาจังไดล่ะพ่อครับผม
ฮะ
เอาจังไดล่ะ
เอาแบบไหน
อัน ให้ให้ตัดให้ให้ร้ายเป็นไดสินะ
โอ้นี่นี่ย่าไปคือเพิ่นนี่ย่าย่าไปคือเพิ่นนี่ ครับครับครับ ปันกันไปได้ได้ผู้ละผู้ละดีละ
อันเจ้านึงวะนี่
ครับครับนี่เจ้า
เจ้าที่สอง
ครับครับ
เนี่ยซี่ซี่ประตูได้
ย่าไปนี่ละย่าไปนี่ละ
ครับผม
ครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมาแต่ใส่นอ ครับครับครับ
อันนี้ช่องผู้รุ่นลุยสวน
โอ้คู่รุ่นบ่นี่เอ้ย มาแต่เห็นกัน
เลยไปหอดวันเดียว
บ่
พูน
อืม
ทางเลย
เออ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 
เศร้านี่ไปวัดอยู่
ครับครับครับมาเศร้ามือเศร้าก็มาหลาย
มาหอดนั่นด้วยครับขึ้นมาแต่ผลมาเลี้ยวอยู่ลง
ครับมันทางลงยาก
ครับ
ทางเพิ่นกำลังเฮ็ดทาง ลงยากอยู่
เพิ่นก็มาเอาหญ้าคือกันเนาะ
ครับเพิ่นมาเอาหญ้าคือกันก็ได้
เบิ่งดูอยู่ช่องยูทูบ
บ่
มาเห็นของงัวน่ะจำได้อยู่
บ่
คือไว้จักปี
เออ ปีที่สองครับ ปีที่สอง
มันบ่
ครับต่อมันนี่มันต่อมันมันมันไม่ได้ปูอีกดอกครับปูแล้วก็คือแล้วเลย
ได้หด หดน้ำบ่ครับ
ถ้าเป็นนาฝนบ่บ่ได้หดครับแต่ว่านาแล้งก็สูบน้ำแน่จังหน่อยนาแล้ง
นี่ต่อไปเป็นอะไรได้ฮดบ่
สูบครับเดือนละสามเดือนละสามสิบมื้อทีหนึง
สิสูบน้ำใส่หดได้บ่เนาะ
ครับ
หนึ่งสามเทื่อ
ครับเดือนหนึ่งสามเทื่อ ถ้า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 เขาจะได้ผลผลิตถ้าถ้าสิแบบว่าบ่เอาก็ปล่อยแล้งไปเลยบ่เป็นหยัง
บ่แล้วเอาแล้ว
เออเราต้อง
เที่ยวให้กิน
เออเราต้องต้องสูบต้องสูบใส่ปุ๋ยพร้อมแล้ว
ครับครับ
อืม
ท่าเขาท่า
ครับครับครับ
เขาปล่อยเล่มกินเลย
ปล่อยเล่มก็ได้กินได้คือกันบ่เสีย
ที่ผมมันนั่นที่ปล่อยเล่มอยู่หันมันไม่สี่ไร
โอ้
ผมปลูกงาน งานรุ่นสี่สามไร
ครับครับครับ
เป็นเจ็ดไร
ปล่อยปล่อยได้คือกัน แต่ก่อนปล่อยเขาต้องต้องให้หญ้าเขาคุ้มพื้นที่ก่อน ถ้าไปปล่อยรถมันสิตาย
แต่คันนี้สี่ก็บ่ปล่อยแล้วตัด
โอ้ยตัดดีกว่าแล้วเนาะไปปล่อยเหยียบถิ่มมันบ่กินเด้ผมผมบ่กล้าโลกเด้เพราะมันกัดแต่ปลายได้เหยียบถิ่ม
เอาไปใช้ห้างมันกิน
ครับเบิดมันดีกว่ากันพร้อมนะ
จ้างแค่ผู้เหลือ
โอ้บ่เหลืออันนั้นมีแต่จ้างกับจ้างเฮ็ดเอามันพอยังอยู่
เฮ็ดไปเฮ็ดมาอยู่หลายขึ้นบ่ไหวที่บัดนี้
เฮ็ดกับมันเนาะ
หันมา
เลี้ยงงัวเฮาก็เลี้ยงบ่หลายก็ได้เฮาที่เฮาบ่หลายเลี้ยงจักสอง สามแม่นี่ก็พออยู่อยู่
บ้าน ของแค่เคยกินบ่
บ้านหนองแค่ อยู่อำเภอ
ตำบลคอใต้นี่แหละตำบลคอใต้อำเภอสว่างนี่แหละ
บ่ บ่ได้ยินในบ้านหนองแค่จักเที่ยเด้
ต่อเขต ต่อเขตครับมัน เขตหนองหาน
โอ้
ต่อเขตกับหนองหาน
มื้อเช้านี่ก็สว่างได้มาหลายมื้อเช้าสอง สามรถมันจะสว่าง มามื้อเช้านี่ เขาเจ้าเคยมาเอาทีนึงแล้วเขาเจ้าเลยมาเอาอีก
คนละฝากแม่น้ำสงคราม
โอ้
เลี้ยงงัวหลายใช่บ่
ฟาร์มอยู่อยู่บ้าน เออพ่อนิมนต์ไปเยี่ยมเลย
<laughs>
ไอ้ง่วงงาม
ไอ้ง่วงงามติ
แม่พันธุ์ตัวแม่พันธุ์
เก่งยังเป็นที่เนาะก็เลยบ่บ่ค่อยผ่าน
เลยบ่อยาก
สู่ภูเขาอ่อน โปรโมทเก่งบ่ได้ มัน มันก็ขาดที่ที่การโปรโมทนี่ล่ะ
เต็มรถแล้ว การละ ผมยังเสียดายอยู่ เดี๋ยวออนเบิร์ดเด้อตันแล้ว
<laughs> มองอืดๆแท้เด้เนาะบ่มีเด้หมองบ่มี
นี่เสร็จแล้วก็ผม
อ่า
ไป นี่แต่
เตรียมที่ไว้
ครับครับครับ
ขออยากกลับด้วยบัดนี้
ครับครับครับ
ขอบคุณมากมาก
โชคดีโชคดี
บ้านอยู่ใกล้กันเลยครับ
ครับบ่
ครับด้วยครับด้วยครับ
ครับ
ครับก่อน ครับผมครับ
ก็ไปคนว่าไปมา
มาคนเนี้ยก่อน
ครับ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 โชคดีโชคดี <laughs> ละมีหยังก็
หลาย
เม่นมาใต้คลิปก็ได้อยากถามหยังก็ได้มีหยังเข้า
ครับผม ตลอดเลย <laughs> ชม
<laughs> อ่า
ตั้งแต่พ่อว่าตะกี้ว่ามันอายุมันทันได้พ่อบ่ดอกผมเบิ่ง
ครับครับ อ่าอ่าอ่าละ
ว่าอายุมันทันพ่อกำหนดที่เป็นตอนพันได้
อืม
ก็รอแล้ว
อ่า
รอมาเรื่อยๆฟังมาเรื่อยๆเตรียมแปลงไว้ทาแล้ว
ครับครับครับ
ครับผม
ละมีหยังก็จังเม่นมาถามมาหัดตอบให้
ครับผมขอบคุณครับครับ
ครับไปใจโชคดีโชคดี
ครับผม